ค่ะ ตัวไหนก่อนดีคะ เดี๋ยวเริ่มเลยเพราะว่าเดี๋ยวพี่พิมพ์ต่อวันนี้มี2ตัว
มีกี่ตัว โอเคมาเดี๋ยวให้พี่ปางเปิดโปรให้เสร็จแล้วจับ10 นาทีนะ2ตัว
เปิดโปรเลย
โอเค อุ้ยอันนี้ตัวดัง
ว้าย
อุ้ยตัวดังมา
นี่แหละตัวที่รอคอย
โลชั่นก่อนเลยไหม
เอาโลชั่นก่อน
รอคอย
โลชั่นนะคะ
ว้าว
จากตอนนั้นที่ทุบสถิติไปคือเป็นเพราะว่าไลฟ์เจนนี่ที่แบบขายดีมากๆ แต่ว่าวันนี้ค่ะปามีโปรมาอีกต้องบอกก่อนว่าขออนุญาตบอกโปรก่อนได้ไหม
อ่ะ
ได้เลย
ได้
แต่ปังไม่รู้ว่าลูกค้าจะกดได้เท่าไหร่นะ คือจากปกติเนี่ยนะคะ เราก็จะขายอยู่ที่คู่เนี้ย290 ค่ะ แต่ว่าวันนี้พิเศษนะคะ
จ้ะ
ก็คือ 1 คู่จะอยู่ที่ 219 บาท 2 คู่จะอยู่ที่ 390 แล้วก็ 3 คู่จะอยู่ที่ 590
โอเค ถ้าโปรดีขนาดนี้ 5 นาทีเลยตอนนี้
และ ใช่ค่ะ แล้วถามว่ามันใช้ยังไงมันช่วยในเรื่องอะไรแน่นอนค่ะ ปังทิพย์นะคะ ดังในเรื่องของผิวค่ะ ตัวนี้นะคะ
เออ
ไม่ใช่แค่โลชั่นธรรมดา
ไม่เป็นไรดิ
แต่ว่าเป็นโลชั่นที่กู้ผิวให้กลับมาขาวใสได้ไวมากๆ และตัวนี้ไม่ใช่แค่ความออร่า แต่ยังมีความละมุนผิวเด็ก ยิ่งใช้ยิ่งผิวเด็ก ผิวมันจะรู้สึกว่าใสออกมา
ว้าว
ลูกค้ากดได้ 189 บาท
เลยแบบนี้เลย โอเค ลูกค้ากดได้100มันมีโค้ดนะคะมันไม่แน่ใจว่า 20% หรือเปล่า 1 คู่ ลูกค้าอาจจะได้100 199 2 คู่อาจจะได้331 บาทแค่นั้นเอง
อ่ะลองดูว่าใครได้เท่าไหร่เนาะ
เออ มึงตอนนี้ทุกคนได้ถูกมาก
ใช่
และของพี่ปางคือดังมาก
ได้ถูกมาก ตัวนี้
เออ
เออ
ขอบคุณมาก ขอบคุณเจนนี่มากๆที่ให้มาไลฟ์นะคะ
อ่ะพี่ปางทาโชว์หน่อย
ตัวแรกอยากทาแขนเจนนี่ได้ไหม
ได
เพราะว่าเจนนี่ไม่ต้องห่วงนะว่าตัวนี้จะเหนียวเนอะหนะเพราะตัวนี้เป็นโลชั่นที่ไม่เหนียวเนอะหนะ
้
หลายๆท่านอาจจะเคยใช้โลชั่นที่เหนียวเนอะหนะมาเนาะ แล้วอาจจะกลัวที่จะใช้โลชั่นแต่ปางบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ แห้งแล้วก็ซึมลงผิวได้ไวมากๆ เจนนี่จะรู้สึกว่าสบายผิวมัน
อุ้ยสบายมาก
อย่าพึ่ง
อ๋อโอเค
ให้มันลงก่อนโอ้ย
อยากช่วยอยากช่วย
ไม่ต้องหรอกนะนะคะช่วย
หอมมากเลยอ่ะ
เนี่ย ยิ่งสีผิวไม่สม่ำเสมอลูกค้าใช้นะ ผิวจะกลับมาขาวใสได้ไวภายใน1 อาทิตย์อันนี้คือแบบกล้าการันตี
โอ้หอมมาก
ทาขวดใสก่อนแบบนี้ค่ะโอ้ทำไม
ทาขวดใสเปิดผิว
เปิดผิวไปก่อนค่ะ จากนั้นทาขวดเข้มตามแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวปางขออนุญาตแกะ อันนี้คือแบบเปิดเลย
รีบกดนะแกพี่ปางมาไวไปไวนะ5 นาทีจบโปรนี้นะได้2 ขวดราคานี้ไม่มีแล้ว
ใน
ราคานี้ไม่มีแล้ว
นี่แผลแบบนี้แผลแบบนี้รอตกสะเก็ดแล้ว
ในตะกร้ามีตัวเลือกด้วยนะคะ
ในตะกร้ามีตัวเลือกให้นะ
ใช้นะผิวเนียน
ใช่
จริง
อันนี้ได้1 ขวดใช่ไหม
หนึ่งแถมหนึ่งมันจะได้ไป2ขวดค่ะ
หนึ่งใช่ได้
อุ้ย
แต่ถ้าสองแถมสองก็จะอยู่ในตะกร้า
2 ขวดเลย
ไอ้ 189นี่คือ2
กดได้เลย
ขวดเหรอ
ใช่ได้2 ขวดเลยเพราะ
อุ้ย
โอ
ว่าเราให้ใช้คู่กันมันจะได้ขาวคูณ2ไงคะ
้ โอ้โห
นี่รู้สึกว่าแห้งหรือยังตอนนี้
ขอลิปหน่อย อุ้ย ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วนี่
มาไวไปไวเลยเนี่ยนี่มันมีความแบบแห้งซึมลงผิวได้ไวไม่เหนียวเนินอะ
โอ้โหดูดิ ดูผิวดิพี่ปัง
จริงเจนนี่ตัวนี้อ่ะแนะนำ
หอมอ่ะ
หอมจัง
เลย
โอ้โห
แล้วมีคนบอกว่าปังพอกผิวปังไม่ได้พอกปกติปังจะใส่ชุดสีดำตลอดเจนนี่สังเกตไหม
พี่ปังพอกไม่ได้แต่ถ้าพอกเราดูออกแกมีรอย
เออ พอไม่ได้
ใช่มีรอยสักค่ะ
สัก เอออ่ะมาอีกตัวหนึ่ง
มา ต่อไปนะคะขออนุญาตนะคะเจนนี่วันนี้อาจจะพูดเพราะนะเพราะว่ามารยาทดีฝึกมา รอบที่แล้วไม่ได้เลย
ว่าวันนั้นรอบที่แล้วหนูชอบนะ
จริงปะ
ดูเป็นตัวเอง
เออ
อย่าเดี๋ยวก็ทาปากซะเลยนี่
เออ เนี่ยเริ่มแล้ว
ไม่พี่จะอยู่ใน
เริ่มแล้วแหละ
อะไรยังไม่ทาปากนะคะ
เออ
ทาปากเดี๋ยวรอพี่พิมพ์นะ
เออ
ถือไป ช่วยขายเป็นแบบเป็นคนช่วยขายชอบช่วยนะคะดูแลคนอื่นยกเว้นตัวเอง
อุ้ยหอมหมดเลยอ่ะ หอมหมดเลยอ่ะแก
นี่แล้วก็เวลาที่ชอบทำเล็บเริ่มดำเลยค่ะเนี่ยค่ะทาไปเลยค่ะในปลายนิ้วแบบนี้
เดี๋ยวทีหลังก็แชทมาบอกก็ได้
นะคะเนี่ยเจนนี่ต้องทาอย่างนี้มั่งนะเดี๋ยวเอาไว้ให้ใช้เลยนี่ทาแบบนี้เป็นประจำทุกวันค่ะแล้วเราว่าผิวใสคู่นี้ราคาคือน่ารักมากลูกค้ารีบกดขอมีจำนวนจำกัดเหมือนรอบที่แล้วก็หมดเกลี้ยง
โอเค อุ้ยชอบมากเลย หอมมาก ดูดิโอ้โหพี่ปางหอมอ่ะ
ปังบอกเลยว่าหอมมากค่ะ
อุ้ยหอมมากทุกคนอันนี้เหลืออีก2 นาทีสุดท้ายนะ
ถือให้ปัง ขอนาทีสุดท้ายมาค่ะทุกคนค่ะรีบกดเลย
ได้ 2 ขวดได้อะไรบ้างคะ
ได้ ตัวฟื้นฟูสภาพผิวตัวรองพื้นผิวไปเสร็จปุ๊บก็ได้ตัว booster
โอ้ยได้2 ขวดแกของพี่ปางเลิศมากแล้วพี่ปางคือเป็นแบรนด์ดังมากพี่ปางดังกับเรื่องนี้มาก
คุ้มมากๆ จริงเรื่อง
นอกจากเฮ้ อเฮ้อเอาหนูหยุดเวลาดิ
อยากผลิตยาละลายเสมหะมาให้นะ
ขอบคุณค่ะเอาเฮ้อเฮ้ยทำไง
ไปค่ะ ไม่ เหอะ
Music Love นิดนึงเลย หยุดเวลาให้นี่
ไม่คนละลิขสิทธิ์มันไม่ได้ไง
เอาเปิดไปต่อโอเค
เอาเพลงของตัวเองเอาของตัวเอง
ดวงใจดวงใจ
ไปดวงใจดวงใจ
เพราะว่าเธอคือดวงดี
ดวงใจ
เออ
เพราะว่าเธอคือดวงใจเป็นดังความหวังและเป็นลมหายใจจะโอบกอดเธอแม้วันจะเปลี่ยนไป
โอ้พอแล้วพอแล้วพี่ เฮ้ยใจ เฮ้ยดูเหนื่อยเนาะพวกเรา
พี่เป็นนักร้อง
เร็วๆ 1 นาทีสุดท้ายนะของพี่ปางนะ
อ่ะมาค่ะตอนนี้ลูกค้ากดได้เท่าไหร่หนูอยากทราบจริงๆอยากทราบจริงๆไม่ราคาได้เท่า
อุ้ยลูกค้ากดเป็นแสนแล้วค่ะตอนนี้ อ๋อ
ราคาได้เท่าไหร่
ไหร่เราเป็นห่วงว่าที่มาวันนี้คือมันเป็นวันที่พิเศษแหละสำหรับไลฟ์เจนนี่ไลฟ์อื่นนะปางก็ให้ลูกค้าซื้อนะปางขายเท่าไหร่ลูกค้าก็ต้องซื้อเท่านั้นแต่วันนี้มันพิเศษไงเพราะว่ามาในไลฟ์ของเธอไง
ได้เข้าใจค่ะพี่ปางน่ารักที่สุด
ไม่
ขอบคุณสำหรับไมค์ตัวนั้นด้วยตั้งแต่ได้ไมค์ที่พี่ปางแนะนำ
ยังไม่ได้ใช้เลย
ใช้แล้วจ้าเพราะมากโอ้โห
เป็นไงเสียงเหมือนเดิม
ร้องดีมากพี่ปางแนะนำเรื่องร้องเพลงให้เจนเยอะมาก
ปางก็ว่างั้นแหละก็ต้องอุ้ยทำไมผมเปียกแล้ววะไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า
อันนี้อีก 1 นาทีสุดท้าย
เอาเหรอ1 นาทีสุดท้ายตอนนี้เตรียมถอดแหวนนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มสบู่แล้วนะคะลูกค้าตอนนี้กดไปได้เท่าไหร่แล้วเป็นยังไงบ้างอยากให้ลูกค้าลองเปิดใจแล้วก็ใช้ booster
ในระหว่างคนกดตัวนี้พี่ปางทำโปรสบู่มา
มา
เอามาขอจริงๆนะ
ทำแล้วทำแล้ว
อ๋อ
เท่าไหร่
จริงเหรอ
อย่ามายุ่ง
ยังไง
จริงเหรอ
ยังไงดิยังไงดิ
ตะกร้าสบู่พี่ปางหน่อยค่ะทีมงาน
ตะกร้าสบู่หน่อยค่ะตอนนี้โลชั่นโอเคไหมโลชั่นโอเคแล้วเนาะหนูขออุ้ยเดี๋ยวตอนก่อนอื่นนะหนูต้องขอขอบคุณลูกค้าแล้วก็คุณ
โอ้โห ออกไปเยอะแล้ว
FC ทุกท่านที่ support ทั้งสบู่แล้วก็ตัว booster นะคะที่ให้โอกาส พวกเราได้มาขายแล้วก็ลองใช้ขอบคุณมาณที่นี้นะคะ
นี่มาณที่นี้ด้วย
เออ
มาณที่นี้
เออเดี๋ยวเออเดี๋ยวโอ้ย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 
โอ้ย
ไปสิ มาต่อไปนะคะเราจะให้เจนนี่ล้างหน้า
ฮะ
อ๋อ
เดี๋ยว
ไม่พี่พูดเล่น
มีอีกหลายคนมีอีกหลายคน
พี่พูดเล่นอย่าไปเชื่อพี่มาก
จริงๆแกพูดจริงเลยมึงเชื่อไหม
อุ๊ยอันนี้ตีนเหรอเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
เห็นเป็นหน้าเหรอ
เออ
อย่าเอาเลยไหมคะสบู่ไหมคะสำหรับตัวสบู่นะคะลูกค้าขา
จ้ะ
หนูก็จำโปรไม่ได้ด้วยแล้วล่ะ
เอามาจ้ะ
ตอบ DLV 335หน่อยค่ะพี่การ
สบู่นะคะสบู่เลยไหมจ๊ะเจนนี่จ๋า
ได้จับมา
สบู่เลยค่ะ
สบู่ค่ะตอนนี้คุยอยู่กับปางปางทิพย์ตัวจริงนะคะแล้วก็กระดุกกระดิกได้ด้วยนะคะปกติเนี่ย1ก้อนเนี่ยที่189 บาทแต่วันนี้เค่ะ ฟังนะลูกค้าสบู่เป็นอะไรที่จึ้งมาก
มาร์คซุป
3 ก้อน 198 บาท 5 ก้อน 300 แล้วก็วันนี้โปรคือฟังนะทุกคนว่า 5 ก้อนได้ 300 แล้วใช่ไหม วันนี้ 10 ก้อนได้ไปแค่ราคา 560 บาท
โอ้โห
เดี๋ยวหาตะกร้าให้พี่
โอ้โห ทุบทุบทุบ
ตะกร้าพี่ชื่ออะไรนะ
ตะกร้าไงไมโบไง สบู่ไมโบไงกด
ภาษาไทยหรือภาษาอะไรคะ
ภาษาอังกฤษค่ะ B ค่ะ
B
M ค่ะ M ก่อน
M
M Y เว้นวรรคแล้วก็
Y
B แล้วก็ O ค่ะ เจอไหมคะ
ตะกร้าไม่ขึ้นใช่ไหมคะ
เจอไหมจ๊ะอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
เจอ
ไม่มันจะเป็นโปรไลท์มันจะเขียนเป็นโปรไลท์
มาแล้วค่ะ
มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ
เท่าไหร่นะคะ
ปกติ 189 บาท วันนี้หนูอยากเชียร์มากๆเลยสำหรับ 5 ก้อนนะดูดิ 5 ก้อนอ่ะได้แค่ 300 แล้วก็ 10 ก้อนอ่ะ
164
560 แต่ว่าตัวเนี้ย
ที่มันขึ้น198คืออะไร
มันน่าจะได้คูปองไง
สามก้อนเหรอ
อันนี้ได้กี่ก้อน
สามก้อนสามก้อน
สาม
3 ก้อน
โอ
ก้อน
ได้คู
198
้
ใช
โอ้โห่ อันนี้ใช้กันหน้ากับตัวจ้า
ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัว แต่ว่าตัวนี้เขาเป็นสบู่ที่มาร์กหน้าได้นะคะ ตัวนี้ทำให้พวกสิวฝ้ากระเนี่ยจางไว เพราะว่าเขามีไฟโต DNA จากกุหลาบเข้มข้นเข้ามา
เอ อ แลดูจางไวแลดู
กูรู้แล้วแหละดูจางไวแล้วทำไมกูผิดทำไมไม่ปรับปรุงล่ะ
เออ
เอ้ย
<laughs> ไม่ใช่เรานะออยอน
เลิศ
ขอโทษค่ะ มันก็ปากหมาแบบนี้แหละ แต่ว่าปังจริงใจนะผลิตภัณฑ์ที่ปังใช้ทุกตัวเนี่ยปัง
ใช่ใช่ใช่พี่ปางจริงใจ
เออ
ใช้แล้วก็ปังเป็นคนที่แนะนำแล้วก็บอกต่อเนี่ย อย่างจริงใจนะคะ
อืม
เอออยากเจอคนจริงใจเวอร์มีไหมแถวนี้
ไม่มีหรอก
ทำไมต้องใช้สบู่พี่ปาง
เพราะว่าเป็นสบู่ปังทิพย์ใช้แล้วผิวดีไง แล้วจะไปใช้คนอื่นทำไมอะ
เออ เออ และหน้าพี่ปางคือดีจริงๆ
ก็ใช่ค่ะ หน้าเปิดหูและหน้าดี
เปิดเอ้ย แล้วถ้าเปิดก็น่าดู เอ้ย ชอบชอบชอบ
เออมามามา
พบกับนักร้องเสียงหวานสันควานสันด้านมา มาค่ะ
มาพูดถือให้
อุ้ยลูกค้าได้ห้าก้อน 255
ชอบชอบชอบ อุ้ยอะไรนะ
ห้าก้อนได้255
โอ
โอ้ยไม่ก็ตั้วนี้ชุบน้ำไปนิดนึงอย่าชุบเยอะนะคะสำหรับช่วงฮาโลวีนนี้นะคะ ก็อยากแนะนำให้ทุกคนได้ใช้เพราะว่าตัวนี้ลบเมคอัพโคตรดี
โห ช่วงฮาโลวีนนี้
หาแต่งหน้ากันฉ่ำเลยนะคะไปสิวเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่เกิดจากการแต่งหน้าด้วยนะ ถ้าใครแต่งหน้าเยอะๆใช้หน้าทุกวันอย่างเงี้ยนะเนี่ยก็ลองใช้ดู และตัวนี้เวลาถูไปนะคะ ฟองนะคะเขาจะไม่ใช่ไม่ได้เป็นสารที่ทำให้เกิดฟองนะคะ แต่ว่าไมโบเขานำนวัตกรรมนะคะ ที่เปลี่ยนฟองให้เป็นเนื้อครีมค่ะ และตัวนี้ปานจะบอกว่าสบู่มีบิดได้
โอ้ my god อุ้ยอุ้ยอยากขับมอไซค์เลยอ่ะมันบิดได้
คนละบิดมึง
ปกติบิด
คนละบิด
เป็นรูปรวยคุยได้เลย
โอ้
อีปาก
ยชอบมากเลยอ่ะ
โอ้ย
ชอบชอบชอบ
เหนื่อยโอ้ยหยุด
เอ้าก็มันไม่จับนี่บิดเป็นรูปรวยคุยเสร็จเราก็ไม่บิด
ปาก
ไม่ต้องบิดนี่
ใหญ่ปาก
ฟังนะ การที่บิดแบบนี้ไม่ได้ว่าแปลว่าบิดเล่นเอามาทำเล่น คือเราจะให้ดูว่าที่เนื้อเขาทำนิ่มออกมาแบบนี้ นั่นหมายความว่า หลงหัวเราะเหี้ยแรงหนังเนี่ย นั่นหมายความว่า เขาถูกกักเก็บสารสกัดได้เป็นอย่างดีมากกว่าเนื้อสบู่ที่มีก้อนแข็ง
เอ
เออ
เข้าใจยังเวลาใช้ไปมันเลยเห็นผลจริงๆตอนกูอาบน้ำกูไม่มาบิดรูปนั้นรูปนี้เล่นหรอกเหี้ยกูก็ล้างธรรมดานี่แหละเข้าใจยังแต่ปางแค่อธิบายว่าทำไมมันถึงบิดได้แล้ว
อ เออก็จริง เข้าใจแล้ว
เออ
เออ
ลูกค้าจะได้รับสารสกัดอย่างเต็มที่เวลาล้างไปนะพวกฝ้าสิวแล้วก็รอยดำจากสิวหายไวมาก
แลดูแลดูหาย
แลดู
ๆโอ้ยเหี้ยแลดูหายไว
เออ
เออ นะ
เข้าใจยัง
อ่ะใครที่อยากจะ
กับ
สำหรับประจำแลดูสำหรับประจำ
แลดูนั่นแหละที่พูดมาทั้งหมดลูกค้าขามันก็ห้ามปางพูดไงแล้วก็จะ
แลดู
แลดู
ยังไม่ได้พูด
อ๋อโอเค อ่ะ2 นาทีสุดท้ายนะ2ตะกร้ากดได้เลย
ไปราคาเหลือเท่าไหร่นะคะช่วยปางพูดหน่อย
ตอนนี้3ก้อนเหลือ198 บาทค่
โอ
โอ้โหฟองเย้อะมาก
ะ
นี่ทุกคนดู บังไปเลย
<laughs>
บังอยากช่วยแล้วรู้แหละแต่ก็ไม่ต้องบังหรอก
<laughs> รู้สึกผิดว่ะ
วันนี้น่ารักนะแต่งเหมือนเซเลอร์มูนเนาะ
อ่า เหมือนก็ได้
น่ารักอะ
มึงสบู่ฟองเยอะมาก
อื ม
แต่แนะนำนะคะอยากให้เอาโลชั่นทามือสักนิดหนึ่งเวลาจับมงจับไมค์จะได้สวย
อ่า
เออ
มีเวลาก็ทำเล็บบ้างนะคะ
อุ้ย
อ่าช่างทำเล็บพรุ่งนี้มาหน่อยนะคนเดิมอ่ะ
ไม่หมายถึงฟัง นี่จริงคือบอกเลยมาร์กตรงไหนเนียนตรงนั้นช่วยในเรื่องของสิวฝ้ากระฝ้าฝังลึกแม่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าอุ้ยสิวขึ้นแล้วปุ๊บปั๊บไม่ชอบทาครีมกันแดด
เออ เออเอา
ก็เดี๋ยวเป็นแน่นอนมึงเตรียมตัว
กูเป็นประสาทแล้วตอนนี้
กูด้วยอืม
เออ
อ่ะสามก้อนสามก้อน1
อย่าพูดกู
นาทีสุดท้ายจ้า
3 ก้อนเหลือที่เท่าไหร่นะ390หรือเปล่านะ
198 บาท
โอ้
198 บาทจ้า
โห ลดไปอีกเหรอแต่หนูอยากแนะนำโปรแบบเนี้ยแหละ3 ก้อนนะลูกค้าอย่าใช้เยอะ
โอ้โห ใช้วันเดียวหมดเลยเหรอเนี่ยหมดแล้วนะ
ไม่ยังไม่หมดโอ้โหนี่แบนขนาดนี้เหี้ยเนี่ยกูดึงมาให้มึงดูก็ได้เนี่ย
เลิ ศ
โอ้ย
กดเลยนะคะมี
มหัศจรรย์นะมันมหัศจรรย์ใจอะ
สองตะกร้านะอัน นึงเป็นโลชั่นนะคะอันนึงเป็นสบู่ล้างหน้าเป็นมาร์ค
ค่ะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณมากๆเลยนี่เห็นไหม
โซฟ
อืม
หอม
ชื่อแบรนด์ว่าอะไรคะพี่ปังไมโบ
หอม
ไมโบใช่ไม
ทำไมถึงไมโบอ่ะ
my bro เออ
ก็คนขายชื่อโบเจ้าของอ่ะไม่มาแล้วไม่ชอบมาชอบกินเหล้า
อ๋อโอเค
ไอ้กูมาแทน
ไอ้ยายโบ ยายโบดูอยู่หรือเปล่ายายโบ
ใช่ค่ะ
เห็นอยู่หรือเปล่ายายโบ
พี่โบพี่สาวแล้วก็นี่โลชั่นปังทิพย์จัดไปเลยค่ะตัวนี้มีเอ็นแคปซูลนำเข้าจากสวิตด้วยนะ
เออ
พวกแบบ
อืม
เราก็เน้นแบบตัวเซรั่มใช้ให้มันเห็นผลอะถ้าสั่งไปแล้วไม่เห็นผลนะขายทำไมอะ
อืม
เข้าใจยังอะ
เข้าใจเข้าใจ
ขายมากี่ปีแล้วเนี่ย
ก็หลายปีแล้วแหละ
อืม
อ๋อ
ต้องรู้หรอก
ขายดีไหม
โอ้ยเทน้ำเทท่า
มีคนซื้อไหม
เยอะแยะ
เออ อืม
ซื้อมาให้กูเซ็นด้วยหน้าเวที
อืม
แต่จริงนะใครซื้อไปแล้วเอาไปให้น้องปางเซ็นหน้าเวทีได้นะ
<laughs>
เอ
คะ
อุ้ยอย่าพูดนะล่าสุด20
อ
กว่าขวดไม่ไหวแล้วไม่ได้ร้องเพลงเลย
จริงเหรอ
เออ
แล้วเรา happy birthday ได้ยัง
แฮปได้แฮปได้หมดแหละ
อ่ะตอนนี้หมดเวลาขออีก50 บ้านสุดท้าย
เดี๋ยวงานมึงด้วยมึงเตรียมตัวเลยมึงชวนกูสิ ลูกค้าขาจริงหนูเป็นคนพูดเพราะแต่ว่าอีนี่พูดไม่เพราะ
พี่บูมไงชวน
โอ้โห
อุ้ยเมื่อกี้ของพี่ปางเซ็ตโลชั่นได้เป็นพันบ้านนะ
เป็นไงเป็นไงพอแล้วแหละ
พันบ้าน
บูมขาปังขอบคุณมาก
สบู่ก็พันบ้าน
สบู่ขอ10บ้านสุดท้ายค่
10 บ้านสุดท้ายให้ปั
มา
ะ
งเถอะนะ แล้วปังจะรัก
ไมโบ
ไปลองที่ไหนนี่มันนี่
มาก ฮะ
ไมโบ
ไปลองที่ไหน
ไลอันกาดบัณฑิต ทำเดี๋ยวจะทำเพลงกับไลอัน
ที่ไหนอะ
ทำเพลงอ้อนลูกอ้อนแต่ว่า
น้องไลอันอะนะ
ปังเปลี่ยนชื่อเป็นอ้อนตีน
โอ้ยกูเหนื่อย
เมื่อยกับพี่
อยากฟิตไหม
เฮ้ยไม่เป็นไรออนตี
อ้อนตีน
ไม่เป็นไร
ก็ เจนนี่ก็ร้องแค่ตีนตีน
โอเคโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะทางบ้านหนึ่งตัวแล้วพี่พิมพ์ใช่ไหม
มามามา
มี
จบ
มามา
ทางบ้าน
ไหมจบไหมครับบูมขาปังขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวบูมเมื่อย
โทรศัพท์
จ้าไม่เป็นไรเลย
เนาะ
ขายโทรศัพท์เหรออุ้ย
ขอบคุณนะคะเอาบูมช่วยขอบคุณหน่อยบูมกลับแล้ว
มาจ้ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
คะขอบคุณมากเลยนะคะรักๆนะคะลูกค้าปังขอบคุณมากที่เมตตาปังนะ
ขอบคุณค่ะพี่ปัง
คำพูดใดไม่สุภาพขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะ
จ้
เย
คะ
าใจ้ซอยไงกันเองกันเอง
พี่ปังเจอกันนะ
นะ
เดี๋ยวว่างเจอกันคุยกัน
จุกไปเออ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่
เออ
ไม่รู้เออไว้ไรเจอกันเดี๋ยวตะกร้าไปปักที่นู่น
แต่ก็ปักไปเลยนะเดี๋ยวร้องเพลง
ลงจากเวทีก็ถือมาเปิดโปรเลยนะ
หรอได้ไหม
ได้
เออ
หรอ
เออ
อยากขายเกงในอ่ะเกงในมี
ไม่
อ๋อโอเค
กูเหนื่อยถ้าไม่เบรกกันนะ
เฮ้ยเรามีโทรศัพท์ราคาพิเศษ
เอ้ยไม่
พี่กัน เมื่อกี้เหมื
ไปล้างก่อนโทรศัพท์อยู่นี่
อนมีแอดมินอ่านแชทลูกค้าแล้วไม่ตอบอ่ะ ลูกค้าเขาบอกว่าอ่านแล้วช่วยตอบด้วยอ่ะ
มาจะโทรศัพท์เหรอราคาพิเศษเหรอ
ได้ยินไหมแอดมิน ถ้าอ่านแชทลูกค้าต้องตอบด้วยนะ
ขอบคุณนะ
อย่าไม่ตอบเพราะเขารออยู่รู้ว่าพวกเรายุ่งนั่นแหละแต่เราก็ต้องตอบ
หมายถึงอะไรนะ
อันนี้โทรศัพท์เหรอคะ
อันนี้ ฟีโน่มึงมอเตอร์ไซค์เลยเหรอ
อ๋อ
อ๋อพี่มาผม
ตัวไหนคะ
มีปะ
อยากทาลิปเต็มทีแล้วปากซีด